ค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาเกาะติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อยในเรื่องของสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ค่ะ
ครับ ครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าในกรณีที่มีการเหตุลอบวางระเบิดที่บริเวณด้านหน้าแฟลตตำรวจในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับโดยล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีก2คนครับจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดที่บริเวณหน้าแฟลตที่พักตำรวจสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 นะครับ ทางหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดยะลาได้สนธิกำลัง 3 ฝ่ายเข้าบังคับใช้กฎหมายตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยในพื้นที่ หลังได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนว่าพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวหลบซ่อนพักพิงในพื้นที่ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุระเบิดที่บริเวณแฟลตที่พักเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบันนังสตา โดยทางเจ้าหน้าที่นะครับได้เข้าควบคุมตัวนายอิบาตุลลอฮะยีเจเตณบ้านบ่อหินตำบลบ้านแหรอำเภอทานโตจังหวัดยะลานะครับซึ่งผลมาจากการตรวจค้นพบสิ่งของต้องสงสัยจำนวนหลายรายการ ปัจจุบันนะครับก็ได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยไปยังศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 41 เพื่อดำเนินกรรมวิธีซักถามและขยายผลต่อไปครับ
ทางด้านของล่าสุดของการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดยะลาและส่วนที่เกี่ยวข้องได้มีการขยายผลเพิ่มเติมจนสามารถนำไปสู่การเข้าควบคุมบุคคลต้องสงสัยได้อีก2รายค่ะซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่6บ้านบือซูตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะเชิญไปยังศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่43เพื่อดำเนินการตามกรมวิธีซักถามและขยายผลต่อไปค่ะ